สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่วัดนาคองไผ่คือเก่าพี่น้อง มาเฮ็ดบุญกับทีมงานป้าเม้าสาวแพง แม่นวล ยายอ้วนพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดบุญอยู่บ้านนาคองไผ่เนาะ ย่อพาข้าวพาน้ำซอยกับซอยป้าเม้า หวยออกพี่น้อง หวยออกนี่ หวยออกนาค ออกงูใหญ่นี่พี่น้อง เมื่อวาน สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน ไผเห็นคลิปนี้ขอให้โชคให้หมานพี่น้อง ขอให้ถืกหวยรวยเบอร์เด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม กำลังจัดพาข้าวพาน้ำอยู่วัดบ้านนาคองไผ่ เฮ็ดหยังแหน่ป้าเม้ามื้อนี้
สิก้อยของหวานจ้ะ
ได้
มื้อนี้อาหารเพียบเลยเด้ สบายดีจ้า
สบายดีเด้อทุกคน
มาทำบุญร่วมกันเด้อ
ยายตึง ยายอ้วนมา
โอ้ ไม่น่ะกะบ่อยากมาก็ได้ เพราะมีผู้ซอยแล้ว
นะ จัดแจงของหวาน
ของหวานกับ โอ้ เป็นตาแซ่บ
ยายอ้วนกับยายนวล
ยัง
โถ่
เฮ้ย สามอย่างเลยนะ
ตาเป็นตากินนะเนาะ
บาดมีมัน มีลอดช่อง สาคู
สีเขียวปกหนาเฮ้ย
สีเขียวปกหนา สีเขียวมันพูเองไง
พูเองบ่ มันเบาบ่ตัวนี้
ปาด มีแต่ผู้อุดมสมบูรณ์เนาะ
เออ ผัวเขาจะเลี้ยงดี
โอ้
ที่มาอยากผัวเขาจะเลี้ยงดีอะ นี่ไปเปิดมาถือใจ
จักเลี้ยงสิจังดี กินบักถั่ว
เลี้ยงควายดี
สุดท้ายมาเลี้ยงควาย
ควาย
เฮ็ดบุญพี่น้อง อยู่วัดนาคองไผ่คือเก่า เมื่อวานนี้บ่าวแพงซื้อหวยพี่น้องเอ้ย ออกอันงูใหญ่นี่พี่น้อง บ่าวแพงเห็นเต่า ซื้อเลขเต่า บ่ถืกจ้อย 2767 ผัดไปออกอัน 66 6669 พี่น้อง มื้อนี้ต้องออก 67 แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หวยลาวเด้อ <laughs> 67 67 27 67 ต้องออกแหละมื้อนี้ เว้าไปแล้วพี่น้องบาดนี้
มันคือกะเป็นนะ
โอ้ พากันแต่งพาข้าวพี่น้อง
ปาโธ่ คักคักคัก
นั่งเขามานั่งที่
มาซีมมึงดู มาซีมมึงดูท่านผู้ชม ซีมของหวานมึงดูค่ะ
คนเคี้ยวหมากซีมมันสิได้รส
เอาถ้วยมาให้นางซีมก่อนจ้ะ โอ้ย
แต่ง
ใส่ตัวสูงนะ
ซีมเบิ่ง
เออ เออ เปลี่ยนนะ
อยากเปลี่ยนอยู่ อยากหัวครับ อุตส่าห์แต่งเมียก็บ่ยอมเอาหั้นนะ
อ๋อ เขาเจ้าอันน่ะกินแล้ว
เด็กใช้คนแรกได้ว่าอยากเปลี่ยนได้อ้าวบ่ปากแล้วว่ะ
โอเค
เป็นก็ผิดซื่อนะเฮ้ย เอามาจานมาให้จานพัก
มาเฮ้ย เอ็งอยากซีมนี่
ไม่กินก่อนนะมาเลย
โอ้ เสียงสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เสียงดังเลยนะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ
ซีมเบิ่งว่าพอใส่พาขาวบ่สั่น
บ่ซีมบ่
ซีมบ่นี่นะ
เอาใส่พาขาวก็เด้อ คือเบิ่งหน้าตานี่ใส่ได้แล้ว เอาก่อน
ใส่ผ้าขาว
เอ็งซีมก่อนหมู่บ่เฮ้ย เป็นไงแซ่บบ่
ซอยกันพี่น้อง
ผ้าขาวก็เอามาเสริม
ยังเลย
มาได้
ยังมีให้พี่กันผู้ขาวห้ามกินนะ
ซอยกันจัดแจง
เดี๋ยวเฮาสิเลือกจาน จานสี่เหลี่ยม
ได้จานพักเลย
เฮ้ย สี่เหลี่ยมเป็นจานเขา
อันนี้เป็นจานพักบ่
จานพักสีฟ้าพี่ จานไว้ตักกินข้าว เฮ้ย นั่งไว้แจ่ว
มาได้ก่อน
กุ้งกับผักกับเห็ดนะ จานเดียวกัน
ผักกับเห็ดกับปลา
เออ คนละฝั่ง ปลาเนี่ยใส่จานน้อยเด่น
แต่งพาขาว พาเพลบ่นี่เนี่ยเอื้อย พาเพลบ่
แจ่วอัน บ่ ของเฮาอันน่ะเรียบร้อยแล้วได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะจัดจานมา
เฮ้ย จานยัง มันก้อนออกไหม
สี่เหลี่ยมนะ จานเขา
ยังดังถึงมัน
ว่า บ่นี่ บ่ เดี๋ยวให้อันมันเลยอันน่ะ จานกลมๆน่ะ ผักกับกุ้ง ให้แม่มาจัด
พากันแต่งพาขาวได้นี่ แต่งพาขาว สาวแพงตักข้าวหุง
จะงาม
สบายดี
อยู่นำไผ เขาบ่ทันมาฮอด นำเขาหยัง อ้าว เขาก็ฟ้าวเขาตายเลย
มาอยู่นำ
บ่
มันเที่ยวไปเที่ยว ดื้อ ดื้อ
พาข้าวพี่น้อง
คนเริ่มล้างมา มันหลาย
บวมมันจะในเฮ้ยจะกาดได้ลูกมันจะกาดมัน
จังหวะอยากออกไปทันเละไปจัก มาแล้ว เอิ้นเอาหมากมังกรเมือแม่
<laughs>
เอิ้นหมากมังกรเมือนำแหน่ มันมาบดแต่งพาข้าว
มา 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 มา
ไป เอาเมือ เอาเมือ
หมากมังกร
เอาไป เอาไป
ไปแล้วหมากมัง
เอาบ่ว่าขึ้นรถนำ
สอง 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 บ่มี ทางมาเต็มละป้า
นี่ นี่ นี่
พากันแต่งพาข้าวพี่น้อง สิไปเพล พาเพล พาจังหันนี่ตอนเช้าบ่ ตอนนี้พาเพล พาข้าวพี่น้อง เจ็ดอย่าง
แม่นบ่ เจ็ดอย่าง เจ็ดพา
เจ็ดพา
<laughs> เจ็ดพาเจ็ดอย่าง ก็เจ็ดพาเนาะ หนึ่ง สอง สาม นั่นก็แม่นความข่อยแหล้วเนาะ นี่พี่น้องพากันแต่ง เฮ็ดบุญอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะ มาชมก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย เห็นคลิปนี้ให้โชคให้หมานพี่น้อง
ตอนนี้ยังอยู่สวรรค์
ถวายพาเพลให้ครูบา ญาคู
ໃຜມາອຳເພີເຖິງບໍ່ໄດ້ເດ້?
ໂຕມາລ້ຽວສີວິໄລ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍເວົ້າວ່າເຂົາມາອຳເພີ.
<laughs>
ມາແຕ່ສະຫວັນເລາະມາໃສ່ຂອງມາຮອດ
ຈັດແຈງແລ້ວ ແລ້ວກະ ຫ້ວຍ ປ້າດຳ ເປັນແນວໃດ ເປັນວິນແລ້ວບໍ? ຄືໄປນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ ຢູ່ວັດນາຄອງໄຜ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ່ເຮີ້ຍ ເພາະວ່າເຫັນມາຈັກເທື່ອ ວ້າຍ ຍັງຢູ່ສະຫວັນຢູ່ວ່າ.
ຕຽມບ່ວງມາຢູ່ ພໍ່ເຖົ້ານະ ຕຽມ
ບ່ວງເອົາມາ.
ເອົາແນວແລກມາເລີຍ.
ເອົາໃຫ້ນະ.
ມາໄດ້ມາແລ້ວ ແລ້ວເອົາບ່ວງໃສ່ກ່ອນເດີ ຈັ່ງແລ້ວ.
ຕົວນີ້ມັນຂາດນີ້ນະ.
ດຽວຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມຕອນຖວາຍພະເພນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ພາລະສາມ.